Mình đi đây nhằm vay vay xay xay cọc đưa một chậu mới đưa kín 5 căn Mình đi hủ sức qua Giàu kín khỏe, trễ tàu Chân săn nè nè Xay cọc xép xẹp, xẹp. อืมกินของที่เขาหมากกินย่างกระแส่บ,บอ,อืมลมๆอืมดีแต่โทรศัพท์บ่แตะอืม

ใส่กองบ่มีแปรแซ่บยงนุก ทำไมที่รักไม่เคยชมเขาว่าสวยเลยทั้งๆที่เขาเป็นเมียตัวเองบัดสาวๆโอ้โหเห็นผ่านชวัวเชี่ยวโอ้โหชมกระจังสวยๆ,ๆอีนั่นใหญ่อีนี่ใหญ่ที่เมียตัวเองนี่โอ้โหมีตะบ่นและตรงนั้นก็ไม่ดูตรงนี้ก็ไม่อยากดูแต่ก็อยู่กันมาเป็นเก้าปีสิบปีอย่าให้โมโหนะ